สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เกมผีหลอกแอ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าผีเหมือนเดิมแล้วแหละครับใกล้ใกล้ถึงเทศกาลฮาโลวีนอีกแล้ว อีกแล้วเลยล่ะ ใกล้ถึงเทศกาลฮาโลวีนแล้วครับ เราต้องหาเกมน่ารักน่ารักอย่างเกมนี้มาเล่น <laughs> ได้ข่าวว่าโด่งดังนะครับ แล้วก็มีคน request ให้เล่นเกมนี้นะครับ บอกว่าอยากเห็นนะ เพราะว่ามันดังมากเป็นเกมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ชื่อเกมว่า PIEN เหรอ หรืออ่านว่าเพี้ยนเนี่ย สงสัยจะเพี้ยนนะครับ หมายถึงผมเนี่ย เกมนี้ก็น่าจะ น่าจะน่ารักมั้ง ครั้งนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มีผู้ร่วมชะตากรรมด้วยก็คือ คนที่ขอให้เล่นเกมนี้นั่นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไป เฮ้อโหลดผี กด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เพื่อเดิน กด E เพื่อหยิบของเหรอ เดี๋ยวสักครู่นะ
นี้ได้ยิน เอ้ยน่ากลัว
โอ้โห เกมผี เอาล่ะ ตองดูนี่
โอ้มันน่ากลัวจัดเลย
<laughs> อย่าได้กลัว มีเราอยู่ทั้งคน ว่าแต่มันเล่นยังไงเนี่ยภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลยเนี่ย
โอ้ย
อันนี้เป็น
เกือบเออ
อะไรอะแบตเตอรี่ อ๋อ กดคลิก อุ้ย อุ้ย ตัวอะไรอะ
ไม่น่ากลัว
<laughs> ใจเย็น ใจเย็น ดูจากตัวไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะเนี่ย
มันน่ากลัว จริงเหรอ
ใส่ไฟก่อน นะ เกมอย่างนี้ มีหรือจะกลัว <laughs> แล้วเกมนี้ต้องทำอะไรอ่ะ อุ้ย มีโน้ตด้วย
รู้โอ้
เขาบอกว่า
มันไม่มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษเหรอ
ไม่มี เขาบอกว่าวัตชิวะ <laughs> ไม่ใช่ เขาให้ส่องไฟไปที่หน้า ไอเนี่ย หน้ากลมๆเนี่ย แน่ๆ จากเซนส์
อุ้ย
โอ้ย
ตกใจ
<laughs> พูดปุ๊บมาปั๊บ โอ้ ตรงนี้ก็มี ตอง เขาให้ทำไงอ่ะ อ๋อ กด E
ไม่รู้
นี่ไง เนี่ยเขาเขียนว่า E เนี่ย ปุ่ม E อยู่ข้างล่างเลยนะ
อุ้ยเกมอย่างนี้ต้องเรียกพี่ฟ้ามาเลย
จริงจริงจริง ตอนนี้เหงื่อออกมือแล้วเนี่ย
ต้องเรียกพี่ฟ้าแล้วแน่
อุ้ย มีอีกมีอีก โอ้ย ปุ่ม E จะพัง มีไหมอะมีไหม
เอ้ยมีตัวอะไรขยับอ่ะ
ไหน <laughs> คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่พามาด้วยเนี่ย
ประตูอะ <laughs>
ไม่มี เราวิ่งไม่ได้ด้วยนะ นี่คือสุดแล้ว ถามจริง นี่คือไฟฉาย อือหือ มันเขียนว่าอะไรตอง เขียนว่าอะไรอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลย
ไม่รู้เลยเหรอ อาจจะเขียนว่าโตโยต้า
ไม่รู้เลยสักคำ <laughs>
ดูทีวีไหม
ไม่ไม่น่าดูเท่าไหร่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี เอ็นพีเอ็นเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
พี เอ็นเออ
อุ้ย โอ้โห
ดูเพลงดิบ้องแป๊วเหลือเกิน เพลงมันใช่เหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย เห็นเหมือนกันใช่ไหมตอง
โอ้
โอ้โหโอ้โหเต็มเต็มไปหมด โอ้โห
โอ้ยน่ากลัว อะไรวะเนี่ย
โอ้โหตลก หนึ่งคนหนึ่งท่า เอ๊ะหน้าผี ไฟฉายอยู่นู่นเดินไม่ได้ตอง ทำไงอะ อ้าว เราต้องทำไงเนี่ย
ก็ต้องดูโชว์จนจบ
เฮ้ยมัน <laughs> จะว่าตายแล้ว ต้องมานั่งดูมันเต้นเหรอเนี่ย ปล่อยกูออกไป <laughs> ดูท่า เพลงเพลงเพลง <laughs> โอ้โห ดูเต้นซะ
เหนื่อยใจ
เหนื่อยใจ ใครล่ะให้เล่นเกมนี้เนี่ย
แค่นำเสนอเฉยๆ เห็นคนพูดไง
<laughs> นั่นแหละ คนเสนอเนี่ย
วันนั้นไปเจอจากไหนวะ
มันมันรีรันด้วยตอง มันรีรัน
อะไรอ่ะ
แล้วมันไปยังไง <laughs> กูติดอยู่ในเกม อ๋อให้กด E ตรงนี้โอ้โห โถไอ้พวกเวร ฮ่าวของจริงแล้วอันเนี้ย
เออ
ต้องไปหาแปดอันเห็นไหมศูนย์ทับแปด เอาละ ของจริงแล้วทีนี้ ตองบรรยากาศมัน
เออเอ้ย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 
ชวนให้
เอ้ย
น่ากลัวยิ่งนัก ได้แล้วหนึ่งอันเย้ อย่าไปกลัวอุ๊ยโอเคกูกลัวก็ได้ ขอร้องละ ปิดไฟดีกว่าเพื่อความแนบเนียน วู้เจออีกหนึ่งอัน ไปไปสิ อยู่ตรงนั้นใช่ไหมอยู่ไปเลยนะเจออีกหนึ่งอันแล้วตอง เออ ไฟกระพริบทำไมแล้ว เอ้ยเอ้ยมันร้องมันร้อง
อย่างหงุดหงิดดิอย่างหงุดหงิดดิ
มันร้อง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  ตอง
โอ้ยชอบแล้วเรากลัว
<laughs>
สติเราจะแตกแล้ว
ใจเย็น นอกจากสติ
อุ้ยเห็นหูห้องเป็นห้องแบบ
อู้ห้องทางตันซะด้วย ทางคนรวยนี่หว่า เอา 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 อุ๊ยเจออีกหนึ่งอัน ขอแค่หน้ามันไม่ขอตัวโอเค ครึ่งทางแล้ว เฮ้ย ตาดีนะเราเนี่ย วู้เมื่อกี้ตัวอะไรอะ
นี่ไม่มี เฮ้ยอย่าพูดดิ เดี๋ยวเดี๋ยวขวัญกระเจิงอะเนี่ย
ทำไมมันไม่มาเลยวะ
อย่าให้มันมาสิ
ไม่ไม่ได้อยากให้มันมาแต่ มันเงียบแปลกๆไง มันบั๊กอยู่ไหนหรือเปล่าเนี่ย แล้วมันหายไปไหนหมดโอ้ เอา
เฮ้ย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 
แม่สาวน้อย เหลืออีกสองอันเท่านั้นตอง โอ้มันมาแล้ว
โอ้โห ปิดไฟดิปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟโอเค ดูเพลงดิ PIEN อะ รอดแล้วเหรอโอ้
โอ้
แม่สาวน้อยมันเฝ้าอยู่หรือเปล่าอ่ะ เราวิ่งไม่ได้ด้วยไง โอ้เจออีกอันแล้วเย้ อ้าวเหลืออีกอันเดียว easy
เมื่อกี้เหมือนเห็นหน้าแอนนาเบล
ไหนไหน
ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
โธ่ตอง
จินตนาการล้ำเลิศ เฮ้ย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 มันกระตุกแปลกๆนะ
ไม่ อุ๊ยชิบหายแล้ว เรามองข้ามตัวไหนไปหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้ โอ้สวัสดีครับ เอ๊ะมันอยู่ไหนอะอีกอันหนึ่งอะ อีกแค่อันเดียวเอง
ตกใจแสง โอ้ยปวดหัวจะเป็นลมแล้ว
ใจเย็นนะ เป็นลูกกะหรือไงชอบเป็นลมเนี่ย เอ่อ อีกอันอยู่ไหนอะ ช่วยมองหน่อยช่วยมองหน่อย
อืมอยู่
ตื่นเต้นจริงแล้วแบตก็จะ เสียงตีน <laughs> เสียงตีนใครแล้ว อืม เฮ้ยหาไม่เจอจริง โอ้เจอแล้ว เยี่ยมไปเลย โอ้ อะ ฮะ ฮะเดี๋ยว เฮ้ย ตองดูดิ พีเอ็นกำลังมองเรา
หือ
เสียง <laughs> เสียงมันกวนมากเลย เข้าไปทักทายเขาหน่อยไหม
ตกไปแล้วภาพหยุดไปแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว หัวปิวไปแล้ว
เออ
อ้าว <laughs> ยังจะเต้นอีก เกมนี้มันอะไรวะเนี่ย เต้นเต้นให้พอใจ โอ้ โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้
โห โอ้
เดี๋ยว
แม่สาวน้อย
โอ้ my god เราคิดว่าเกมมันจะจบแล้วนะเนี่ย
ตองเห็นอะไรนั่นไหม
อ้าวตัวใหญ่มาแบบบิ๊กเบิ้มเลย
เฮ้ยมันอัปเกรด เฮ้ยไม่เป็นไรแค่สี่อัน เราจะ เราจะ ผ่านเกมนี้ไปด้วยกัน แน่นอน ไหนวะ มัน
กำกำมือแน่นมาก
<laughs> กำเมาส์หลวมมากเขาเนี่ย <laughs> พร้อมปาเมาส์ทุกที่เลย
<laughs>
ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ มึงเอาไปซ่อนไว้ไหน มึงบอกกูมาแล้วโอ้
เอ้ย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  ถ้าถ้าปิดไฟกดไม่นี่วะ
เจอแล้วหนึ่ง เปิดไว้เถอะนะ เอ้า ตกใจหมด อย่าร้องดิ <laughs> ถ้ามันไล่มันก็น่าจะเพลงขึ้นนะเมื่อกี้
เอ้ย
เอาวะ play safe เขาว่านะทางที่อันตรายที่สุดคือทางที่ปลอดภัยที่สุด เพราะฉะนั้น น่าจะไปแล้วแหละ นั่นไง นะ โอ้โหอยู่ในทางตันซะด้วย แม่เจ้า ถ้าไม่มาเก็บตรงนี้ก่อนมีหวังได้โดนจิ้มแน่ เช็คก่อน
เออ เออ
เอออะไรมีเหรอ
กระตุกเปล่ามันกระตุก
เอากระตุก โหลดผีปะเนี่ย ไม่เอาเปลืองแบต โอ้เจอแล้วตองโอ้ อ้าวไงต่อ
เอ้ยแล้วมันมีเขียนข้างล่างอีก
อุ้ย
มันต้องอุ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจ
เอ้ามันไม่เห็นเหรอเนี่ย ไปดูมันใกล้ๆไหม อ๋อนี่ไง มันให้ฉายแสงใส่เหรอ
อ๋อไฟฉาย
อ๋อนี่ไงกด E ได้ เมื่อกี้มันไปทางนี้ ใช่ใช่ใช่มันให้ มันให้ฉายไฟฉายใส่แล้วมันไปไหนวะ โหดูรอยดิ รอยเลือด โอ้โหเสียงฟ้าผ่านี้ อ้าวเจอแล้ว มานี่เลยมานี่ มา เอา โอ้โห เสียงเพลง เสียงเพลงอย่างแย่ เฮ้ยได้เวลาปราบบอสเหรอเนี่ย เอาวะ ไปต้องไปปราบบอสกัน
เดี๋ยวใช่เหรอ
ระเบิด What the fuck? เฮ้ย
เดี๋ยว
PIEN PIEN เกมผีอะไรวะเนี่ย เฮ้ยขึ้นเครดิตแล้วตองจบแล้ว
โอ้โห
เอาจริงน่าสงสารนะตัวเนี้ย แล้วดูเพลงดิ
<chuckles>
ไงเกมผี
ตลตลกดี
ตลกมาเล่นเองป่ะ
ไม่ไม่ไม่ พอชอเล่นดีละ
ตึงตึงตึง ไอ้ตอง
ฮะ
เท่าที่ไปดูในเว็บเขาอะ
ทำไมอ๋อ
มันมีอีกภาคหนึ่ง
จริงเหรอ
<laughs> จริง
โอ้
โอ้โหอะไร
พะ โอ้โอ้ภาคเดียวก่อนก็ได้มั้งโอ้โหใจคอไม่ดี
อ่าเดี๋ยวครั้งหน้ามาต่อกันนี่ ติดตามได้ใน YouTube ด้วยน่าจะไกลๆว่าขอบคุณน่ารักจริงๆเกมเลย
อ่านไม่ออกเลย
นี่ไงอาริกาโตเนี่ยอันสุดท้าย
อ่านไม่ออก
ขอบคุณที่เล่นและขอบคุณที่รับชมครับเฮ้ยมีดวงอาทิตย์ด้วย นี่
อ๋อ
PIEN
เพลงมันวงเวงจัง
<laughs> แต่หน้าโหลดมันไม่มุ้งมิ้งเลยดูดิ
You and my friends would hang out on the weekend.